เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ เปลี่ยนแปลงผู้คนที่อยู่รอบตัวเราก็ไม่ได้ เปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ แต่สิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้คือมุมมองของเราที่มีต่อสถานการณ์ที่มีต่อบุคคลนั้นๆค่ะ แน่นอนว่าในสังคมที่เราใช้ชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่แกร่งจริงๆนี่อยู่ยาก เพราะว่าการแข่งขันในโลกปัจจุบันค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในการทำงานในการเรียนหรือการที่ต้องเจอผู้คนต่างๆรอบตัวเรา การเดินทางไปทำงานแค่ก้าวออกจากบ้าน คุณก็ต้องเจอการแข่งขันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำเวลาบนท้องถนน การที่คุณจะต้องเดินทางไปให้ถึงที่ทำงานอย่างอยู่รอดปลอดภัย การทำงานร่วมกับผู้อื่น การแข่งแย่งกันในที่ทำงาน การนินทากันลับหลัง หลายเรื่องที่คุณจะต้องเจอในชีวิตประจำวันและทุกวันนี้ค่ะ มันบ่มเพาะทำให้เราไม่มีมิตรแท้ และก็ไม่มีศัตรูที่ถาวรในสังคมนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีก็คือเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมรอบตัวเราได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมอง หรือเปลี่ยนตัวเราเองให้เป็นคนมองโลกในแง่ดีได้ค่ะ เพราะว่าการมองโลกในแง่ดีเป็นสิ่งที่จำเป็น เนื่องจากว่ามันเปรียบเสมือนกับไฟฉาย ที่ถ้าตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์ที่มันมืดมิด ถ้าเรามีไฟฉายสักอันนึงเอาไว้ส่องทาง เราจะสามารถก้าวเดินไปได้ โดยที่เราไม่สะทกสะท้านกับความมืดนั้นค่ะ เพราะอย่างน้อยเราจะสามารถมองเห็นทางที่อยู่ข้างหน้าที่เราจะเดินไปได้อย่างปลอดภัย พูดง่ายๆก็คือ การมองโลกในแง่ดีจะเป็นการช่วยสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของเรา จะช่วยให้หัวใจของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ และการมองโลกในแง่ดีไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนโลกสวยซะจนไม่รู้ว่าอันนั้นดีอันนี้ไม่ดี ถ้าแบบนั้นเขาไม่เรียกว่ามองโลกในแง่ดีนะคะ เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งที่มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ ให้คุณนึกเองก็แล้วกันนะคะว่าคำนั้นคืออะไร ทีนี้เราลองมาดูนะคะว่าแล้วถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนมุมมองแล้วเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีขึ้น มันจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าข้อดีของการมองโลกในแง่ดีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราลองมาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เราจะมีความสัมพันธ์ทางสังคมที่ดีมากขึ้น เพราะว่ามีการวิจัยออกมาแล้วจากนักจิตวิทยานะคะ เขาได้บอกว่าเขามีการศึกษาความแตกต่างระหว่างบุคคลที่มีความสุขมากๆ กับคนปกติทั่วไป ผลการศึกษาพบว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่อย่างเดียวค่ะ นั่นก็คือคนที่มีความสุขในระดับสูง เขาจะมีความสัมพันธ์ทางสังคมในระดับที่ดีตามไปด้วย เมื่อศึกษาถึงปัจจัยก็ยังพบอีกว่าคนที่มีความสุขมากๆ มักจะเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่ดี และก็นิยมที่จะทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น จึงไม่แปลกเลยค่ะว่าทำไมผู้คนเหล่านั้นจึงเป็นที่ชื่นชอบ เป็นที่รักของคนรอบข้างค่ะ ข้อที่สอง เราจะมีชีวิตที่มีความสุขและก็รื่นรมมากขึ้น คำว่ารื่นรมในชีวิตในที่นี้หมายความว่าเราจะมีความสบายใจในการใช้ชีวิต พูดง่ายๆก็คือใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ แบบไม่ต้องกังวล แบบไม่ต้องคอยหวาดระแวง หรือว่าไม่ต้องใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกกลัวค่ะ เพราะว่าบางคนใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความหวาดระแวงด้วยความกลัว ถ้าแบบนั้นเราจะไม่มีความสุข การมองโลกในแง่ดี มันก็เลยจะทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตอย่างมีความหวัง มีความสดใส ชีวิตนี้มันน่าอยู่ แล้วก็โลกใบนี้มันรื่นรมแล้วมันน่าอยู่ เขายังบอกอีกนะคะ จากงานวิจัยพูดว่าชีวิตที่รื่นรมจะเป็นชีวิตที่มีความสนุกสนาน เป็นชีวิตที่มุ่งตอบสนองต่อความเพลิดเพลิน และที่สำคัญ อารมณ์ทางบวกสามารถแผ่ขยายให้กับผู้คนรอบข้างได้ด้วยใครที่เป็นคนทัศนคติดี เวลาที่เจอคนแบบเดียวกัน ก็จะยิ่งมีความสุขไปกันใหญ่ และถ้าคนทัศนคติดีไปอยู่ใกล้ใคร จะสามารถถ่ายทอดความรู้สึกดีๆ อารมณ์ดีๆ ให้กับคนที่อยู่รอบข้างด้วยค่ะ ข้อที่สามของการมองมุมกลับหรือการมองโลกในแง่ดีนะคะ จะทำให้เรามองเห็นจุดแข็ง หรือว่าเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ เมื่อเราได้รู้จักว่าเรามีศักยภาพอะไร เราจะสามารถดึงศักยภาพนั้นมาใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องของการเรียน เรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่คุณจะต้องอยู่กับผู้อื่น หรืออยู่กับตัวเองค่ะ เหตุนี้เองค่ะจึงส่งผลให้คนที่มองโลกในแง่ดี มีแนวโน้มที่จะทุ่มเทในการใช้ชีวิต เขาจะเอาศักยภาพมาเป็นที่ตั้ง แล้วก็เป็นอาวุธที่จะทำให้เขาใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ เพราะว่าเขาเชื่อมั่นในข้อดีที่ตัวเองมี และเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆจากสิ่งที่เขามีได้ เช่นเขามีความถนัดในด้านใด เขาจะทุ่มเทที่จะทำในสิ่งนั้น และเขาก็จะเห็นคุณค่าของตัวเอง คนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง ทำอะไรก็จะทำเต็มที่ ทำสิ่งใดก็จะมีความสุข และเขาก็จะนำความสุขนั้นให้กับผู้อื่นได้โดยง่ายดายด้วยค่ะ เพราะว่าคนที่มีความสุขจะส่งผลต่อคนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกัน และข้อที่สี่ค่ะ การที่คุณมองโลกในแง่ดีจะทำให้ชีวิตของคุณมีความหมาย คำนี้ถือว่าเป็นความสุขในรูปแบบหนึ่งที่ได้รับการยกย่องว่ามีคุณค่าสูงสุดนะคะ คำว่า ชีวิตมีความหมาย คือคุณจะไม่ได้อยู่ไปวันๆ คุณจะรู้ว่าคุณจะอยู่ไปเพื่อใคร คุณจะรู้ว่าคุณจะอยู่ไปเพื่ออะไร และที่สำคัญคุณจะอยู่อย่างมีคุณค่าและสร้างประโยชน์ให้กับผู้คน สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ มันจะฟังดูเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ แต่มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ ถ้าวันนี้คุณใช้ชีวิตไปวันๆ หรือคุณขยันทำงานในส่วนของคุณ คุณได้รับเงินรายเดือนราย เอ่อ วีค รายสัปดาห์ รายวันตามที่คุณได้รับ คุณก็จะมีความสุขแค่ในแบบของคุณ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรวยขึ้น คุณเปลี่ยนมุมมอง คุณมีคุณค่า คุณจะสามารถใช้สิ่งที่คุณประสบความสำเร็จ แบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ จำไว้นะคะ ถ้าเรารวยแค่เรา เราก็จะมีความสุขอยู่แค่เรา แต่ถ้าเรารวยมากขึ้น เราจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นและคนรอบข้างของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ